ปอดเป็นอวัยวะหนึ่งที่สำคัญในระบบทางเดินหายใจ หน้าที่หลักคือกรองออกซิเจนเข้าสู่ร่างกาย และนำคาร์บอนไดออกไซด์ออกสู่ภายนอก ในวันหนึ่ง ปอดของเรานั้นจะต้องทำงานอย่างหนัก ทางเราจึงวิจัยคิดค้นผลิตภัณฑ์เพื่อบำรุงปอดขึ้นมาโดยเฉพาะ ขอแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร D-POT ที่จะมาเป็นเกราะป้องกันให้กับปอดของคุณ อาหารเสริมบำรุงปอดบรรจุภัณฑ์ 1,000 มิลลิกรัม มีสารสกัดจากธรรมชาติที่สำคัญคือ สารสกัดจากโสมเกาหลี ช่วยปรับฮอร์โมนให้สมดุล ป้องกันทางเดินหายใจ เพิ่มการไหลเวียนของเลือด ทำให้ปอดทำงานได้ดียิ่งขึ้น สารสกัดจากกระเทียมดำ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกาย มีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระ ช่วยเพิ่มค่า SOD และเพิ่มกลูตาไทโอน อุดมไปด้วยวิตามินซี วิตามินดี และ zinc flaxseed oil เมล็ดแฟลกเป็น superfood ที่มีกรดไขมันโอเมก้า และยังเปี่ยมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยป้องกันการเกิดความผิดปกติของร่างกาย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร D-POT เป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งในการบำรุงปอดให้แข็งแรง รักษาสุขภาพ รักษาปอดของคุณด้วย D-POT
ฉันชื่อนางแดงเบ้าทอง อายุ 60 ปี เป็นหอบหืดมาตั้งหลายปี เป็นมันก็ทรมาน มันหายใจไม่สะดวก หายใจไม่อิ่ม ต้องใช้ยาพ่นลูกแนะนำให้กิน พอเริ่มแผงที่สองรู้สึกว่ามันดีขึ้น หายใจมันก็โล่ง นอนหลับสบาย พ่นยาก็น้อยลง
ผมอาทิตย์พงศ์พิชานธนากรครับอายุ 45 ปีมาแบ่งปันนะครับเป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจโรคเกี่ยวกับภูมิแพ้หลังจากน้ำมูกไหลแล้วก็จะมีอาการคันขึ้นมาเรื่อยๆด้วยนะครับคันจนถึงขั้นคันตรงขอบตาเนี่ยครับแล้วก็จะตาแดงเกาตาเวลานอนเนี่ยจะนอนแล้วเหมือนนอนไม่อิ่มนะครับหลับไม่อิ่มตื่นมาแล้วยังเพลียอยู่มีอาการน้ำมูกไหลนะครับเป็นทุกเช้านะ D-POT ตัวนี้ครับตอนแรกก็คือทานวันละ1เม็ดอาการที่เกิดขึ้นครับก็เริ่มสังเกตตัวเองว่าเอ๊ะตื่นมามีอาการจามน้อยลงนะครับน้ำมูกเริ่มจะลดลงเวลานอนหลับนะครับก็หลับสบายนะครับตื่นมาไม่เจ็บคอหลับได้ลึกนะครับหลับได้ลึกขึ้นตื่นเช้ามาครับไม่มีอาการจาม D-POT ครับเปลี่ยนแปลงชีวิตผมจริงๆเลยขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆ D-POT มากครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออเล็กค่ะ อายุ 51 ปี วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ที่ตัวเองเป็นโรคภูมิแพ้นะคะ เวลาจามมันก็จามแบบติดต่อกัน จามหนักมาก หายใจไม่ออก หายใจไม่ทั่วท้อง หายใจฟึดฟัดอยู่ตลอดเวลา D-POT อะค่ะ ตัวนี้เลยอเล็กก็เลยซื้อมาทานนะคะ ทานนะคะตอนเช้านะคะ ก็คือ 1 เม็ดแล้วก็ทานก่อนนอนอีกนะคะ ก็คือความรู้สึกว่าตื่นเช้าขึ้นมา เราเอ๊ะทำไมน้ำมูกมันแห้ง น้ำมูกมันไม่ไหลเหมือนเมื่อก่อนนะคะ อาการจามเอ๊ะความรู้สึกว่ามันไม่มีจามเลยนะ มาสำรวจดูตัวเองอะค่ะ หายใจรู้สึกหายใจอิ่มขึ้น หายใจโล่งขึ้น ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์D-POT ตัวนี้ที่ทำให้เรารู้สึกว่ามีสุขภาพที่ดีขึ้นมากๆเลย